ห้า นักเตะค่าตัวสถิติสโมสรของท็อตแนมฮอตสเปอร์อันดับที่ ห้า คริสเตียนโรเมโรก่อนที่จะย้ายมาที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยสัญญายืมตัวนะครับ เขาเคยเล่นให้กับแอตแลนตาและหลังจากนั้นเขาก็ย้ายทีมมาแบบถาวร ซึ่งสเปอร์ได้ยืดเงินไปเป็นจำนวน สี่สิบสอง ล้านปอนด์นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเขาได้พิสูจน์แล้วว่าเขาเป็นปราการหลังที่ดี และเป็นตัวจริงให้กับสเปอร์ได้แน่นอนครับผม อันดับที่ สี่ นะครับเบรนแนนจอห์นสันปีกรายนี้ย้ายมาจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยค่าตัว สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์นะครับ ปีกรายนี้ดูมีแนวโน้มและมีพัฒนาการที่ดี และจะเป็นอนาคตให้กับทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้แน่นอนครับผม อันดับที่ สาม นะครับริชาร์ลิสันย้ายมาจากเอเวอร์ตันด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ โดยทีมหวังว่าเขาจะเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมได้ ช่วงแรกเขาปรับตัวกับทีมไม่ได้นะครับ แต่หลังจากนั้นโดยการคุมทีมของอังเก้เหมือนว่าเขาจะเรียกฟอร์มเก่งได้ แต่เขาก็ต้องพิสูจน์ว่าเขาเหมาะสมกับค่าตัวระดับนี้หรือไม่ อันดับที่ สอง ตองกีนดอมเบเล่ย้ายมาจากลียงด้วยค่าตัว หกสิบสาม ล้านปอนด์ เพลย์เมเกอร์รายนี้ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนักกับสเปอร์นะครับ และออกจากสเปอร์ในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยการหมดสัญญา อันดับที่ หนึ่ง นะครับ หน้าใหม่ป้ายแดงคือโซลันกี้หรือชื่อเต็มว่าโดมินิกโซลันกี้อดีตผู้เล่นของเดอะเชอรี่เซ็นสัญญาด้วยค่าตัวเบื้องต้น ห้าสิบห้า ล้านปอนด์พร้อมกับโบนัสอีก สิบ ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่มีมูลค่าสูงสุดของทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับผม พวกคุณคิดว่าโดมินิกโซลันกี้จะระเบิดฟอร์มกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้หรือไม่ และเล่นได้สมกับค่าตัวระดับนี้ไหม ลองคอมเมนต์มาตอบกันได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ